เวลาเราต้องเดินทางในเมืองค่ะอย่างดรีมเนี่ยเราชอบมาทำงานย่านสามย่านจุฬาอะไรพวกเนี้ยซึ่งปัญหาใหญ่ของเราเลยก็คือเรื่องของการเดินทางค่ะจริงๆไม่ใช่แค่ดรีมนะหลายๆคนอาจจะมาเรียนก็ได้นะเรียนจุฬาหรือว่าทำงานละแวกสามย่านเนี่ยบางทีรถติดจัดๆเดินทางยากมากๆเลย ซึ่งดรีมก็ไปเห็นนะคะสกูตเตอร์คันสีม่วงๆเนี่ยเขาเป็นของ Beam ค่ะเขาจอดอยู่ตามแต่ละจุดแต่ละจุด ซึ่งบางทีดรีมก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่านี่มันคือ solution ที่จะช่วยตอบโจทย์การเดินทางของเราในย่านนี้ ให้มันว่องไวมากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องสนไงว่ารถติดแล้วเราจะเดินทางยากแค่ไหนนะคะเราก็มี Beam ตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่เร่งรีบเนอะต้องใช้คำว่าเร่งรีบ แล้วก็อยากจะเดินทางโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการจราจรค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาลอง test ให้ดูกันค่ะว่าถ้าเราจะใช้บริการสกูตเตอร์คันม่วงๆตัวนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงแล้วมันใช้ยากไหมนะคะวันนี้จะไปสาธิตให้ดูกันค่ะ สำหรับ Beam นะคะหรือว่าสกูตเตอร์คันสีม่วงตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากในประเทศไทยแล้วค่ะ จุดกำเนิดของเขาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ตอนนี้เนี่ยมีให้บริการแล้วใน 6 ประเทศหลักๆค่ะ ก็จะมีมาเลเซีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และก็ไต้หวันรวมไปถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งภายในกรุงเทพนะคะนอกจากย่านจุฬา3ย่านแล้ว ก็จะมีย่านอ่อนนุชพระโขนงก็มีให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงนอกจากในกรุงเทพแล้วเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนะคะสกูตเตอร์สีม่วงเราเนี่ยจอดอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเลย ให้นักท่องเที่ยวได้ใช้งานกัน มาเริ่มต้นการใช้งานกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะดาวน์โหลดก่อนแอปพลิเคชัน Beam สามารถดาวน์โหลดได้กับทั้ง iOS และก็ Android เลยค่ะ ดาวน์โหลดได้ง่าย ๆ เลย หลังจากทำการลงทะเบียนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เข้าไปเลือกสกูตเตอร์กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งเขาจะมีหมายเลข number ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไปสแกน QR code เพื่อทำการเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันกับตัวสกูตเตอร์ เท่านี้ก็จะสามารถใช้งานสกูตเตอร์ได้แล้วค่ะสำหรับการใช้งานสกูตเตอร์นั้นง่ายมากๆเลยค่ะ เขาจะมีปุ่มควบคุมอยู่ไม่กี่จุดค่ะ ก็คือเขาจะมีตัวเบรกทั้ง 2 ด้านเลย ในกรณีที่เราอยากเบรกเนี่ยเราก็สามารถกดทั้งซ้ายทั้งขวาเลือกได้ตามใจตามความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ หลังจากนั้นการสตาร์ทเครื่องค่ะ คือเราจะต้องไถสกูตเตอร์ไปด้านหน้าก่อนแล้วกดปุ่มคันเร่งเพื่อให้สกูตเตอร์สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ จากนั้นก็สามารถใช้งานไปได้เลยค่ะ ประคองไปได้เลยตามเส้นทางที่เราจะไป เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ
Okay.
เราก็จะต้องนำสกูตเตอร์ไปจอดไว้ที่บริเวณจุดจอดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่การสิ้นสุดการเดินทางก็คือกดเข้าไปที่สิ้นสุดการเดินทางภายในแอปค่ะ หลังจากนั้นเขาจะเด้งขึ้นไปที่กล้องถ่ายรูปเพื่อให้เราถ่ายรูปจุดจอดสกูตเตอร์ที่เราทำการจอดไปแล้วนะคะหลังจากนั้นก็กดยืนยัน เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการเดินทางแล้วก็ ตัดค่าบริการผ่านบัตรเครดิตเรียบร้อยเลย อีกหนึ่งจุดต้องระวังค่ะก็คือเราจะต้องจอดสกูตเตอร์อยู่ในจุดจอดเท่านั้นนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีค่าบริการเพิ่มได้ต้องระวังกันด้วยค่ะ ส่วนใครอาจจะสงสัยนะว่าอ้าวแล้วจุดจอดมีอยู่ตรงไหนบ้าง ตัวนี้สามารถเช็คในแอปได้เลยค่ะ ดูได้เลยว่าตรงไหนมีสัญลักษณ์ของ parking หรือว่าตัว P นั่นก็คือจุดจอดสามารถนำสกูตเตอร์ไปจอดตรงนั้นได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าบริการเพิ่มเติมสำหรับค่าบริการจะคิดเป็นนาทีค่ะ อย่างดีมใช้งานสกูตเตอร์ไปทั้งหมด 10 นาทีเนี่ยตกค่าบริการมาอยู่ที่ 36 บาท เฉลี่ยเป็นนาทีเนี่ยเหลือแค่นาทีละ 3 บาทนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะคะ สามารถใช้งานกันได้ง่ายดายเลย ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่านักศึกษา ใช้งานได้ง่ายราคาไม่รุนแรงจ้า สรุปการเดินทางการใช้สกูตเตอร์ Beam ของเรานะคะต้องบอกว่าอย่างแรกเลยดิมรู้สึกว่ามันถูกนะ มันไม่แพงอ่ะ คือดิมอ่ะลองไป test มาประมาณ 10 นาทีค่ะ ค่าบริการทั้งหมดทั้งมวลแค่ 36 บาท คือถ้ามาเฉลี่ยเป็นนาทีเนี่ยตกนาทีละ 3 บาทนิดๆเองอ่ะ ราคาก็ถือว่าดีทีเดียวค่ะ อย่างแรกเรื่องราคาดีนะ ต่อไปก็คือเรื่องของความสะดวก การเดินทางถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ คือไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับการที่เขารถติดไง บางคนมีเรียนอยากจะแบบรีบไปทันเรียนทันเข้าคลาสเนี่ย ก็คือสามารถใช้สกูตเตอร์ตัวนี้ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องของจุดสังเกตเท่าที่ใช้มาอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของแอปเนอะ แอปก็อาจจะยังไม่ได้เสถียรมาก บางจุดก็มีแอบ hang แอบค้างบ้างนะคะ ก็แล้วแต่จังหวะก็ค่อยๆ พัฒนากันไปค่ะ กับอีกเรื่องก็คือเรื่องของโครงสร้างรถที่สำหรับบีมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
Okay.
อาจจะหนักไปซะหน่อย แต่ถามว่าขับขี่ได้ง่ายไหม ง่ายนะ แต่ถ้าเกิดเราจะยกข้ามถนน หรือว่าเราจะต้องเข็นไปเนี่ยอาจจะมีเรื่องน้ำหนักที่จะเป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงตัวเล็กบ้าง แต่ถามว่าผู้หญิงตัวเล็กใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ กับอีกหนึ่งจุดดิมรู้สึกว่าโซนการให้บริการเขาค่อนข้างแคบไปหน่อยนะคะ มันก็วิ่งแค่ได้ในโซนนี้เนาะ ถ้าเกิดจะไปไกลกว่านี้ก็จะไม่ได้แล้วนะคะ รวมไปถึงจุดให้บริการก็คือจะอยู่เป็นบางจุดนะคะ ก็ต้องเดินหากันสักนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ถ้าเพิ่มหน่อยก็จะดีนะ ทั้งโซนการให้บริการกับจุดตั้งสกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ลืมไปมีอีกหนึ่งจุดสังเกตที่ดิมรู้สึกแอบเสียดายไปนิดนึงก็คือเวลาเราจะจ่ายค่าบริการเนี่ยมันจะเป็นการตัดผ่านบัตรเครดิตเท่านั้น คือถ้ามีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินมากกว่านี้เนี่ยก็จะดีทีเดียวเลยค่ะ ใครที่สนใจนะเห็นเขาตั้งอยู่นานแล้วอยากจะลองก็ให้มาลองดูกันได้ ใช้งานได้ไม่ยากเลยค่ะ ระวังเรื่องการจราจรนิดนึงเนอะก็ขับขี่กันด้วยความปลอดภัยนะคะ